กลับไปอยู่กับรายการ My Hero วิ่งตามฝันกันนะครับ และเราก็ได้น้องสองคนที่มาตามความฝันของพวกเขากันต่อ หลังจากฝ่า 5 ด่านของโค้ชโยมาได้แล้ว เรามาดูกันสิครับว่าพวกเขาจะไปที่ไหนกันต่อ
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นตัวแทนไปต่อครับจะทำให้ดีที่สุด
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วผมก็จะทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงผมก็จะเต็มที่ครับ เพื่อโรงเรียนธัญบุรีครับ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาถึงที่บางกอกกล๊าสกันแล้วนะฮะรวมถึงน้องๆที่ผ่านเข้ารอบมา 2 คนด้วยกัน
เย้ใช่แต่ก่อนที่เราจะพาน้องๆไปทำกิจกรรม
เย้
เรามาเจอกับคนนี้ก่อนดีกว่า เขาเป็น PR ของบางกอกกลาสนั่นเอง นั่นก็คือพี่อาทิตย์ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ผู้รู้จริงนะฮะ วันนี้พี่อาทิตย์จะมาพาน้องๆ แล้วก็เรานะฮะทั้งพลอยแล้วก็นิกเนี่ยไปเจอกับอะไรบ้างครับเนี่ย
อืม
ครับก็สโมสรแห่งนี้นะครับก็เป็นสโมสรของทีมฟุตบอลระดับประเทศนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็จะมีห้องต่างๆที่แบบว่าสำหรับรองรับนักกีฬามืออาชีพก็จะเป็นห้องที่นักกีฬาเขาใช้อยู่ประจำอยู่แล้วนะ
นะคะ อื
ครับ
ครับทั้ง
ม
รอการฝึกซ้อมเตรียมการแข่งแล้วก็มาดูกันว่า นักกีฬาเนี่ยกว่าจะเป็นนักกีฬาได้อย่างทุกวันเนี่ยเขาต้องฟิตซ้อมร่างกายไงบ้างก็จะมีห้องฟิตเนส
โอ
นะครับที่จะเป็น
มีห้องฟิตเนส
้
ไฮไลท์
ด้วย วันนี้มีคนมาเล่นฟิตเนสไหมคะอยากจะเข้าไป
ใช่ วันนี้ไม่มีครับ
แม่ชัดเจนนะฮะพลอยครับพลอยดูฟินเป็นพิเศษนะฮะ
ดูแล้วกัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆตื่นเต้นไหมครับหรือว่ายังนิ่งอยู่พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
ตื่นเต้นแต่ยังเก็บอารมณ์อยู่
พวกเราพร้อมนะพี่ครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันเลยด้านใน
ได้งั้นเดี๋ยวให้พี่อาทิตย์นำไปเลยดีกว่า
ครับ
ได้ครับ
โอเค ไปเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
โ
เชิญเลยคร
โอั
ห
บ
้
ย
ย
วันนี้ก็เป็นห้อง พื้นที่ที่นักกีฬาเขาจะอยู่กันตั้งแต่ทั้งซ้อมแล้วก็แข่งขันแล้วเดี๋ยวห้องแรกที่เราจะพาไปตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวนักกีฬา
อันห้องนี้ใช่ไหมคะที่มีกลิ่นของนักกีฬาอยู่
นะ เดี๋ยว ครับพลอยครับเดี๋ยวครับพลอยครับสายตาดูเป็นประกายนะฮะพี่อาทิตย์ครับจะดี
ค่ะ อยากเข้าไปมาก
ครับผมเมื่อวานเพิ่งแข่งเสร็จไม่มีครับไม่มีไปเช็คให้แล้วแต่ว่ากลิ่นเนี่ยยังอยู่แต่
เหรอครับ มีใครแต่งตัวอยู่หรือเปล่าฮะ อ๋อไม่มีนะครับ
กลิ่นยังอยู่ใช่ไหมคะ
กลิ่นตัวหรือกลิ่นรองเท้าเดี๋ยวไปพิสูจน์กันเอง
โอเคครับมาเลยฮะนี่พลอยมาเลยฮะ
สัมผัสกลิ่นของนักกีฬา
เป็นไงพลอยครับแหม โดนใจพลอยทีเดียวฮะทุกคนที่เช็ดแบบริมฝีปากเลยไหนพลอยสูดกลิ่นนักกีฬาสิ ฮึบเนี่ยฮึบโมโห
อย่าเพิ่งให้พูดตอนนี้ค่ะ
พี่อาทิตย์ครับผมเชื่อแล้วครับว่าสดจริงอะไรจริงนะ
ครับ
ใช
ฮะคุณผู้ชม่ครับนะฮะน้องๆฮะกลิ่นแบบ
เดี๋ยวว่าง่วงมานี่เป็นไงตื่น
สึกมีพลังฮะโอ้พี่ฟิตมากตอนนี้
รู้สึกมีพลังนะ
เดี๋ยวฝั่งนี้เราจะมีอีกห้องหนึ่งถัดไปจะเป็นห้องฟิตเนสของ
นะ
โอ้โห
นักกีฬา
เป็นห้องฟิตเนส
ไปดูว่านักกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาต้องมีเครื่องออกกำลังกายแบบไหนบ้างที่ใช้กับนักกีฬาฟุตบอล
ครับ
ห้องนี้พี่นิกน่าจะชอบเพราะว่าพี่นิกเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
โอ้พี่ชอบมากเลยพี่ยก นี่ใช่ไหม
ไป
พี่ดูน้องๆ
งั้นเราไปห้องฟิตเนสกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับผม
ครับผม
ไปเลยค่ะ
มา
อะไรครับต่อห้องนี้ครับผม
นี่เป็นห้องฟิตเนสใช่ไหมคะ
มาเลย ใช่ครับอันนี้ห้องฟิตเนสของเรา
โอ
อุ้ยอุปกรณ์เยอะแยะเลยพี่นิก
้
ใช่เพ
จัดเต็มมาเรียกว่าครบเครื่องเลยนะ
เออ
ราะว่าห้องนี้ครับก็เราจะดูแลโดยเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
fitness trainer นะครับที่จบมาทางด้านของสาขาออกกำลังกายโดยตรงเลย
ครับ
อ๋อ
นะครับซึ่
อืม
งก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเฉพาะส่วน
ครับ
ของนักกีฬาเพราะว่าอย่างนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
อ่าฮะ
ทุกคนไม่จำเป็นต้องแข็งแรงทุกส่วน
อืม
อ่าฮะ
เพราะจะมีส่วนที่ใช้ในการปะทะในสนาม
อืม
ครับ
มีอะไรบ้างมีไหล่มีหน้าอกอะไรเงี้ยครับซึ่งบางแต่ละตำแหน่งก็ต้องแข็งแรงคนละส่วนเหมือนกันนะ
อืม
อืม
อ่าฮะ
ครับซึ่ง fitness trainer ของเราก็จะคอยมีแบบจดสถิติเลย
ครับ
โอ้
ว่าตำแหน่งกองหลังคุณจะต้องเล่นหน้าอกเล่นไหล่ให้ได้เท่าไหร่
อืม
ประมาณนี้ก็แล้วแต่แต่ละตำแหน่ง
ครับ
อย่างนี้แสดง
น้องๆมีอะไรสงสัยนี่ถามได้เลยนะ
อืม
อยากถามพี่ได้เลยว่าเราควรจะออกกำลังกายประมาณไหนอะไรยังไงหรือ
อืม
ได้เลยนะเต็มที่
ก็ล องดูก็ได้ครับว่าห้องนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างลองไปดูใช้กับทางของทางโรงเรียน
ครับ ครับ
นะฮะเนี่ยอย่างที่เราอยู่กระสอบทรายเงี้ยบางคน
อืม
นักฟุตบอลทำไมต้องเตะกระสอบ
ฮะ
ทำไมต้อง
ทรายอาจจะไม่ค่อยเห็น
เออ
เออใช่
ถูกไหมฮะ
เออ
ก็จะมีเหมือนกันในเรื่องของ footwork
อ๋อ
การ เตะการอะไรพวกนี้เหมือนกัน
ครับ
ฟุตบอลนี่เป็นอะไรที่แบบเฟื่องฟูมากแล้วดูนักเตะแต่ละคนนี่โอ้โห
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ อายุ 18นี่ก็เป็นนักกีฬาอาชีพไปแล้วครับ
ใช
ครับ
เลี้ยงดูผู้ปกครองได้แล้วครับ
่ ใช่
นะฮะ
สบายๆเลย
ไงก็พวกพี่ทั้งสองก็ฝากความหวังไว้ที่น้องทั้งสองคนนะครับอย่าลืมพวกพี่ด้วยนะฮะ
ดังแล้วอย่าลืมกัน
ดังแล้วอย่าลืมกันนะ
<laughs> วันนี้เราพามาสองห้องแล้วยังมีที่ไหนไหมครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านของห้องแถลงข่าวกันบ้าง
โอ
ครับ
นะครับของเราก็จะมีห้องแถลงข่าวเป็นแบบห้องพิเศษเลย
้ อืม
เพราะปกติเวลาจบเกมจะมีการสัมภาษณ์ใช่ไหมของโค้ชพวกนี้เราก็จะมีห้องสำหรับนักข่าวไปรอสัมภาษณ์โค้ชโดยเฉพาะเลย
อืม ครับ นี่สำหรับกุนซือโดยเฉพาะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็รวมไปถึงห้องรับรองแขก
อืม
VIP ระดับผู้บริหารสปอนเซอร์
ว้าว
ไปดูกันว่าห้องพวกนั้นเขาครบเครื่องขนาดไหนและมุมมองในการดูฟุตบอลที่สนามของเราเนี่ยสวยงามขนาดไหน
อืม โอ้โหตื่นเต้นอะอยากไปดูแล้วถ้า
ครับ
ได้
งั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่อาทิตย์
ครับผม
เชิญเลยครับ
ไปเดินไปทาง
จ้าเชิญเลยค่
ผมมาฮะ
ฝั่งนู้น
ะ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะผมรู้สึกเลยว่าปลาบปลื้ม
ใช
ครับ
น้ำตาจะไหลนะฮะพี่อาทิตย์นะครับได้พวกเราสองคนนะครับรวมถึงน้องๆเนี่ยสวมบทผู้จัดการทีมนะฮะวันนี้รู้สึกเหมือนเป็นผู้จัดการทีม้มาก
่ เย
ตื่นเต้น
ครับ
พี่อาทิตย์ครับเห็นบอกว่าห้องนี้คือสุด exclusive เลยใช่ไหมครับ
ห้องนี้ก็เป็นห้องเอาที่ตรงเรานั่งนะครับก็จะเป็น
อืม
อ่าฮะ
ที่นั่งสำหรับ Head Coach นะครับหรือไม่ก็เป็นผู้บริหารทีม
ครับ
อืม
นะครับ หลังจากแข่งจบการแข่งขันไปแล้วนะครับก็จะมีกฎของทางสมาคมฟุตบอล
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือผู้บริหารทีมหรือโค้ชเนี่ยจะต้องมานั่งตรงนี้แล้วก็จะมีนักข่าวนั่งเต็มไปหมดเลย
อืม ฮะ
รวมไปถึงนะครับเก้าอี้ที่น้องๆนั่งสองคนนี้นั่งอยู่นะครับก็เราใช้ในการนั่งเซ็นสัญญานักกีฬาใหม่
ครับ โอ้
นะครับ
โอ้
เจ๋งอ่ะ
อนาคตดีนะเราเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่า
ลางดีนะเนี่ย
เป็นรางดีเป็นรางดี
เป็นลางดีค่ะ
แต่เราล่ะเป็นไงบ้างยิ้มไม่หุบเลยเนี่ยนั่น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 
<laughs> เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งมาก
แต่เห็นบอกว่าวันนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ใช่ไหมครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับผมเรายังเหลือห้อง VIP อีกหนึ่งห้องนะครับ
มี VIP อีก
ใช่อยู่ชั้นข้างบนนี้
อืม
โอ
นะครั้บ
ยอยากรู้จังเลยจะพาไปที่ไหนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าห้อง
ครับ
VIP เนี่ยจะมีอะไรที่พิเศษมากกว่าที่นั่งธรรมดาทั่วๆไปบ้างนะคะ เดี๋ยวให้พี่อาทิตย์พาไปเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ตามมาเลยครับ
ไปเชิญเลยครับ
โอ้โห
นี่สนามของเราเมื่อกี้นี้
โห
โอ้โห
นี่
ว้าว โหพี่อาทิตย์ครับ
เป็นไงคะน้องๆสวย
สวยมาก
ครับอันนี้คือ
มาก
โห
มุมมองที่เป็นเรียกได้ว่ากลางสนามที่สุดแล้วสำหรับห้อง VIP ที่เรามี
ครับ
นะครับก็จะมองเห็นทั่วสนามมุมมองจะเขาเรียกว่า perfect เลยครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปดู
พี่อาทิตย์ครับ
เขาเรียกว่าร้านขายสินค้าของสโมสรไปดูว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างนะครับนอกจากชุดฟุตบอลแล้วยังมีสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆอีก
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับซึ่งผลิตเองด้วยของเราเป็นผลิตเอง
ว้าวอยากรู้แล้วล่ะ
ผลิตเองด้วย
ด้วยแบรนด์ของเราเอง
โอ้โหเป็นไงฮะพลอยนี่ใจดีนะพี่พลอยใจดีมากเลยเนี่ยนี่
โอ้โห ซื้อเสื้อให้เลยเป็นไงล่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นเสื้อของทางสโมสรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเสื้อยืดที่แบบใส่ลำลองใส่
ครับ อ่าฮะ
อ
หล่อๆนี่
ใช้แบบว่าในไลืฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันได้ด้วยนะฮะ
ม
ใช่ครับ
แบบซ้อมบอลเสร็จมาใส่นี่ เป็นไงบ้างฮะแต่ละคนกาฟิลเป็นไงบ้างกาฟิลแบบชอบครับชอบผมตื่นเต้นไม่คิดว่าพี่พลอย
แล้วอีกคนหนึ่งเป็นไงบ้างความรู้สึกชอบหรือเปล่าได้ใส่เสื้อของบางกอกกลาส
นี่ยังเขินอยู่นะฮะแต่ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับพี่อาทิตย์นะฮะพาเรามานี่ต้องบอกเลยว่าขอบคุณจริงนะ
ยังเขินอยู่
ครับผมยินดีครับ
พี่อาทิตย์นะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ดูทั้ง VIP นะครับ VIP room อย่างนี้นะฮะรวมถึงห้องเทรนเนอร์ใช่ฟิตเนสนะครับห้องเก็บตัวอีกต่างหากแล้วก็ shop ที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่ ห้องฟิตเนสอืม อืม วันนี้ขอบคุณพี่อาทิตย์มากเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครั
ครับครับผมยินดีครับแล้วก็
ะ
บ
หวังว่าน้องๆสองคนในอนาคตจะได้เห็นวิ่งอยู่ในสนามบางกอกกลาส
นี
จะเป็นนัก่เตะบางกอกกลาสหรือจะเป็นคู่แข่งก็แล้วแต่
โอ
โอ้เค
ยต้องติดตามนะฮะ
ครับผม
พี่นี่คะ แต่ว่าช่วงหน้าเรายังมี
ครับ
big surprise ให้กับน้องๆ แต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามนะคะในเบรกหน้ากับรายการ
ใช่แล้ว
My Hero วิ่งตามฝันค่ะ
My Hero วิ่งตามฝันครับ